สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายๆครับผมวันนี้วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 ที่นี่จังหวัดพิษณุโลก เมื่อเช้าทำท่าเหมือนฝนจะตกนะครับครึ้มๆมาเหมือนพายุจะเข้าแต่ว่า 10 โมงเช้านี้แดดเปรี้ยงมาเลยนะครับผม วันนี้เราจะพาไปดูรีวิวการใช้งานจริงที่ผมติดตั้งไว้ ติดตั้งไปเมื่อวานซืน ใช้งานมา 2 วัน 2 วันนี้รวมวันนี้ด้วยนะ ไอตัว 6,000 วัตต์ 48 โวลต์รุ่น IP 65 ที่บอกว่ากันน้ำกันฝุ่นกันจิ้งจกกันมดแมลงเข้านะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูการใช้งานจริงกันตอนนี้ แต่ก่อนจะไปก็ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเพราะเราเป็นสายมูนะครับผมนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลกรุณาใช้จักรยานในการรับชม <laughs> ไปห้องเครื่องกันดีกว่าอยู่ไม่ไหวข้างนอกร้อนมาก นี่มาเข้าห้องแอร์ก่อนแล้วนะไม่ไหวแล้วข้างนอกร้อนมาก อ้าวเสียงพัดลมทำงานนะครับน่าจะโหลดโหดตอนนี้ มาดูที่โหลดกี่พันวัตต์เอาหมื่นอันไหนอันไหน <laughs> อันนี้ นี่นะครับ 4,600 4,700 ไปแล้ว อันนี้2 วันติดตั้งไปก็ ใช้ไฟไป43 หน่วยแล้วเนี่ย มาดูหน้าเครื่องกันหน่อย นี่มาดูการใช้งานจริงนะครับผม นี่มีเงาหัวล้นเงาหัวผมนี่แหละเพิ่งไปตัดผมมาไงเปลี่ยนหลังคาใหม่ มาดูการผลิตไฟตอนนี้ ช่วงเวลา บ่ายโมงครึ่ง กด อันนี้ลงแบตอยู่33 แอมป์นะครับผม โวลต์มาที่356 โวลต์แผง600 วัตต์8แผง แบตอยู่ที่ 56.3 ตัวนี้บายพาสแบบ 100% นะครับโดยที่ไม่ต้องดึงแบตถ้าแผงเราผลิตมามากพอ เอาไปไหนละ กดไปเรื่อยเลย มือใหม่ต้องเข้าใจนิดนึง นี่นะครับ แผงผลิตมาตอนนี้อยู่ที่ 2,900 ใช่ไหม จ่ายอยู่ 4,900 หรือเปล่าแล้วลองกดอีกทีนึง ถูกแล้ว รีวิวป่ะบวมๆถูกแล้วนะครับผมนี่ผลิตมาได้ 2,900 แต่จ่ายอยู่ 4,900 ขึ้นไป 5,000 แล้วนะครับผม ตัวนี้จะบอกค่าด้วยนะครับบอกค่าที่เราใช้ไปอ่ะใช้ไฟไปกี่หน่วยเดี๋ยวผม กดดู อันนี้เวลา แล้วก็อันไหนเนี่ย อันนี้ป่ะ มึน ต้องงมก่อนนะผมก็มองไม่ค่อยเห็นนี่ไง43 หน่วย 43.8 เนี่ยมันจะบันทึกไว้นะครับค่าที่เราใช้งานไปเทียบกับการไฟฟ้าไปกี่หน่วย43 หน่วยนะครับผม เวลากดเลื่อนดูแล้วจะดูผ่าน Wi-Fi หน้าจอก็ได้นะครับผม ถ้า range ในการทำงานที่ดีที่สุดก็300โวลต์ขึ้นนะครับถึงจะดี มันจะบายพาสช่วงของกลางวันแบบ 100% วิธีการต่อใช้งาน ก็อย่าให้มันเกิน450โวลต์ก็แล้วกัน ก็จะใช้งานได้แบบยาวๆนะครับผม จ่ายไป 5,000 5,000 ตลอดเลยนะขึ้น 5,000 แผงผลิตมา 2,900 เพราะว่าแผงตัวนี้สกปรกมากเดี๋ยวสกปรกแค่ไหนเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูด้านบนอันนี้มาดูรีวิวการใช้งานจริงก่อนเป็นวันที่2ถือว่าโอเคเลยนะครับผ่าน แต่ว่าผ่านนานแค่ไหนก็คอยดูระยะยาวต่อไปนะครับอันนี้มารีวิวให้ดูก่อนแล้วก็มีคำถามมาว่าตัวนี้สามารถที่จะ ใช้กับปั๊มน้ำ3แรงได้ไหมสบายนะครับผมปั๊มน้ำ3แรงปั๊มน้ำ3แรงมันจะกินไฟอยู่7 3 21ประมาณ 2,200 แต่เวลาที่กระชากมันจะกระชากขึ้นไป5เท่า ใช้ปั๊มน้ำอย่างเดียว3แรงได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะพีคได้เท่าตัวก็คืออยู่ที่ 12,000 วัตต์ซึ่งมันจะพีคไปประมาณ 10,000 แล้วก็ ลงมานะครับเลเวลมันจะลงมากระแสมันก็จะเดินแบบนิ่งๆนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 2,200 แต่สำคัญที่ว่ามันกระชากได้ไหมตัวนี้รับแรงกระชากได้เท่าตัวนะครับ 12,000 วัตต์ ก็ถือว่าใช้ได้แบบสบายๆนะครับปั๊มน้ำ3แรง ถ้าแบตจะใช้กับปั๊มน้ำ ก็อยู่ที่ประมาณ200แอมป์ขึ้นนะครับกำลังดีนะครับเพราะว่าเวลาที่ช่วงแดดมันหุบเราก็จะดึงแบตเตอรี่ขึ้นไปหนุน เรียกเขาเรียกหนุนไหม <laughs> เขาเรียก backup โอ้บันนอกอีกแล้ว ยังจ่ายไฟต่อเนื่องอยู่ที่ 5,000 นะครับผมเมื่อกี้ขึ้น 5,000 4,900 เครื่องทำงานแบบนิ่งๆนะครับไม่มีเสียงหอนเลยและที่เสียงวูบๆนี่คือเสียงพัดลมอยู่ด้านล่างเวลาที่เราโหลดมากๆมันก็จะทำงานตามอุณหภูมิความร้อนนะครับผม วันนี้มารีวิวให้ดู ว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับผม แผงเริ่มมาที่ 3,000 ละตอนนี้ ลงมา 3,000 ละ จ่ายอยู่ 5,000 วัตต์แบบต่อเนื่องนะครับเครื่องแบบทำงานนิ่งๆเลย ไม่ต้องกลัวฝุ่นจิกจงยิกจกสบายหายห่วง ประกัน 5 ปี ชิวๆเลยนะครับผมถ้าใช้เครื่องนี้ ม้วนเดียวจบอะ เดี๋ยวดูระยะยาวนี้ผมใช้ไปเรื่อยๆแล้วผมจะมารีวิวให้ดูผมใช้งานแบบนี้ทุกวันทุกวันเดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ผมใช้อยู่นะตอนนี้นะว่ามีอะไรบ้างผมเปิดแอร์ 12,000 BTU อยู่4ตัว แล้วก็ ตู้เย็นเป็นตู้แช่ อีก1ตัว กิน 5,000 5,000 5,000 ตลอดเลยเดี๋ยวพาไปดูในบ้านดีกว่า เพราะความชัวร์ เราพามาดูภายในตัวบ้านนะครับที่ใช้อะไรบ้าง เปิดแอร์ 16 องศา 2 ตัวเลย 12,000 BTU เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับผมย้ำว่าแอร์อินเวอร์เตอร์นะแอร์ peak speed ได้ไหมแอร์ peak speed ก็ได้ครับแต่ว่าแอร์ peak speed เนี่ยถ้าใช้กลางคืนน่ะมันก็จะกินแบตมากกว่าแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับผม เพราะว่าเขาเปรียบเทียบแอร์อินเวอร์เตอร์จะกิน1ใน3ถ้าแอร์ peak speed จะกิน3ใน1นะครับผม นุ่นพ่อต้มการน้ำร้อนกินกาแฟกลางวันอีกอะ มีกล้วยด้วย ที่กินกล้วยนี่ไม่ใช่ไรฟันไม่มี <laughs> กลางวันก็โดบกาแฟนะครับ และแกก็ขึ้นไปทำงานของแก พอแกร้อนแล้วแกก็ลงมาตากแอร์ หนาวไหม
ดี
เย็น
ก็เพิ่งลงมาพอดีแหละ
แล้วดูนะครับตู้แช่ นี่ไงตู้แช่ แต่ยังไม่มีอะไรแช่นะ <laughs> เดี๋ยวพ่อเอาเหล้าขาวมาแช่นะ พ่อกินเหล้าเย็น <laughs> เพราะว่าพ่อผมขับเคลื่อนด้วยแอลกอฮอล์นะ แกก็ทำงานของแกไป เติมน้ำมันวันละกึบวันละกึบ ตู้แช่ไม่รู้กินไฟกี่วัตต์ไม่รู้ แต่ว่าเสียบได้ แล้วก็แอร์นั่นอีก2ตัว อันนี้2แล้วนะ2แล้วก็ห้องเครื่องอีก1นะ แล้วก็มาดูอันนี้อีก1ตัว นี่อีก1ตัวนะครับ ห้องนั่งเล่นเปิดที่16องศา คือแดดดีไฟฟรีก็กระหน่ำใช้นะครับ อ้าวให้เปิด16องศารอกันไป26องศาเจริญพร <laughs> ใครไม่รู้มากดไว้ บอกให้เปิด16เปิดแอร์4ตัวชิวๆสบายๆนะครับผม ระบบนี้ ไฟฟรีกลางวันไม่ต้องห่วงนะครับ แต่กลางคืนก็เปิดแอร์ได้3ตัว 12,000 BTU เดี๋ยวเราจะพาไปดูแผงข้างบนนะว่าสกปรกแค่ไหน แต่ก็ยังใช้งานได้นะครับผมเอาแอร์2ตัวยังร้อนเลย ข้างนอก นี่ครับปูนเขาก็เทไว้ ขึ้นไปชั้น2แผงนี่ พ่อทำไอ้อะไรนะทำหินร่วงไปหลายก้อนละปงปังปังแต่ไม่แตกนะ บางคนบอกว่าแผงมันจะแตกง่ายไหมมันไม่แตกนะครับ ถ้าเราไม่แบบเอาหนังกระติกไปยิงตรงๆ มันไม่แตกหรอก เดี๋ยวพาไปดูแผง ต้องเดินดีๆเดี๋ยวเหล็กเสียบตูด <laughs> ดูแผงมีแต่ขี้ปูนนะครับเนี่ยมันยังผลิตไฟได้นะ นี่ขี้ปูน อันนี้แผง570วัตต์1 2 3 3แผง อันนี้แผง600วัตต์ ก็นับไป1 2 3 4 5 6 7 8นะครับผมสีมันจะเข้มๆดำๆก็คือ8แผงที่ต่อเข้าเครื่องเมื่อกี้ ส่วน แผงด้านนู้น570วัตต์เหมือนกัน6แผง ก็คือจะต่อกับชุดนี้ ก็จะเป็นอนุกรม3แผง3สตริงนะครับผมที่ลงไป MPPT 100 แอมป์ในตัว เฮ้ย MPPT 100 แอมป์ที่ชาร์จลงแบตนะครับ คือการขนานชาร์จ บางคนอยากทราบว่าไอ้การขนานชาร์จเนี่ยมันต้องมีไดโอดกันไหมไม่ต้องนะครับ MPPT มันจะอ่านค่าของมันเอง อย่างที่เราตั้งเต็มแบต56เนี้ยมันก็จะตัดที่56มันจะไม่ตัดเฮ้ยมันจะไม่ชาร์จต่อเฮ้ยพูดผิดพูดถูกแดดสุดยอด อ่ะวันนี้ก็มารีวิวบนบ้านให้ดูนะครับผมกับการใช้งานจริงขอดูคลิปต่อไปนะครับว่าจะเป็นแบบไหนต่อ วันนี้ก็มาแค่นี้ก่อนนะครับ โซลาร์เซลล์บ้านๆยอยักษ์เขี้ยวใหญ่สวัสดีครับ